เอาสวัสดีพี่น้องผู้สุขสุขคนเนาะ ขอโทษขออภัยเสียงดัง วันนี้พ่อหวันก็มารีวิวงานปูกระโดมือที่สองพี่น้อง แล้วแล้วห้องหนึงพี่น้อง ไปพี่น้อง วันนี้เบิดจักสอบนะ
หกสอบแล้วนี่ ผมก็ลงบนสอบสบายดีพี่น้อง
เบิดจักสอบ
ที่สอง
ห้องที่สองพี่น้อง เบิดหกสอบอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
เบิดหกสอบเลยพี่น้องเลย หกสอบก็ยังเหลือ ยังเหลือหลายเติบเลยพี่น้องตอนนี้ก็ สี่ห้าโมงเลยพี่น้องเลย ตัดเหลี่ยมตัดเหลี่ยมใส่ เป็นไงนะ วันกับเป็นคน สมปูนเลยพี่น้อง นะพี่น้อง ท่านบอกว่าให้ปูข้าง ปูข้างนอกก่อนพี่น้อง เพราะปูปูข้างในห้องก่อน แล้วเขากัดปู ได้แบบนี้นะพี่น้อง เอาไปก่อน นะเพราะว่าเรากระโดดให้ฟังจบก่อน เป็นไรนะพอดีป่ะ พัดเยี่ยมใช่พี่น้องนะ หืม อืมจังว่าถ้าใส่ปูนตัด ลองมือสิ ฝีมือได้พี่น้องสร้างหน้าสร้างเป็ด
นะโร
กระโดดบ่ เดี๋ยวมึงได้พี่น้องนะเอากระโดดคนก่อน
อันนั้นอันหาเก้า
อ้น
สบายดีพี่น้องตัว
เจ้าของบ้านมันมาคุ้มอยู่ได้พี่น้อง มารีวิวมือที่สองการงานปูกระโดพี่น้อง สร้างเป็ดเลยเพราะว่าก็เป็นคนสงปูนให้ เดี๋ยวให้ร้านสาวเป็นมือกล่องให้พี่น้องด้วย
มาเบิ่งต่อจากคลิปของอ้นเด้อจ้า คลิปของอ้นก็ถ่ายไปได้น้อยหนึ่ง ห้องนี้ก็ใกล้จะแล้วแหละพี่น้องสีขาวเป็นอะไรล่ะสีขาว สะอาด เลือกสีขาวเด้อจ้าแล้วก็มาต่อด้วยของน้องลุง ทางเป็ดเป็นคนปู
สวัสดีพี่น้อง งานที่มือที่สองเลย
บายดีจ้าพี่น้อง มันแย่งเงินล้านนะพี่น้องนะ
งามเนาะสีนี่เนาะตอบกับแสงไฟเนาะ
มาที่แรก
อันนาสาวว่ามักอันโคมไฟอ้นเพิ่นมักคือกันว่า
มากเลยพี่น้องมากมากเลยงามมาเลย
คันแม่น
มันเข้ากับสีเนาะมันเข้ากับสีขั้นแม่นว่าเพื่อนเพื่อนไม่น้อยก็สิเอาคือกันเลยเนาะก็จะคือกันบ่เนาะสีทางในก็คือกันข้างนอกก็สิมักคือกันอีกพี่น้องสีคนยาสูบละบะ
มักคือกันได้
ค่อยมักตั้งแต่ด้นแล้วตั้งแต่ค่อยคิดตั้งแต่ด้นแล้ว
อืม ร้านกันนาสาวมักคือกันยกเว้นเรื่องอย่างเดียวเด้อบ่มักคือกัน
คนละอย่าง
บ่มักคือกันได้คนละอย่างและคนละสไตล์เลยได้เรื่องอย่างนั้นนะ
คนละสไตล์เลยพี่น้องเด้อ
เออ สไตล์ข่อยกับพุ่นละยืนอยู่พุ่นละพี่น้อง
สไตล์มันยืดอยู่นั่นได้สไตล์มัน
สไตล์ข่อยก็ยืนอยู่พุ่นละฮะ
เอวยาวๆเนาะ
อืมสูงสูง
สูงๆขาวๆเอาไอ้นั่นเลยเนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่สีนี่ก็เข้ากับเลย มันทำหลับของกันเลยเนาะ รักษาดีๆได้สีขาวเลย
เบาหน้าสบายดีพี่น้องหรือยัง สบายดีพี่น้องหัวยิ้มอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ยิ้มเนาะคันกับเห็ดเบี้ย
อืมคันเข่ากล้อง
เอฟซีเนี่ยพอมาเฮาเสีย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 ว่าเฮาเฮาบ่ได้เสียเฮาก็
แม่นเชียเชีย
เว้าไปตามเนื้อผ้าแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ
จ้า เฮาก็คุยคุยกันอยู่นะจ๊ะเนาะเฮาก็ต้องหยอกกันแน่แหล้วเนาะซั่นสิว่าเฮาคุยกันบ่
แม่น แม่นยอมรับ แม่น
คันว่าเฮาบ่คุยบ่หยังกันมันเฮาก็บ่กล้าหยอกแม่นบ่ล่ะ
คบกันเบิ่งไปซื่อๆใดพี่น้องอย่าสุไปตีความไปลึกซึ้งกว่านั้นเนาะ
เฮาก็ต้องหยอกแน่เป็นของธรรมดาแหละพี่น้อง
อันนี้คือคอมคอมเมนต์อยู่ในคลิปแม่น้อยว่าอย่าเสียเด้อ
อืมเพราะว่าเฮาก็เฮ็ด เฮาเฮ็ดคลิปเฮาก็อยากให้มันเฮฮาเนาะนะสาวเนาะ
มีสีมีสันขึ้น
บ่แม่นว่าเออเฮามีแต่ฝ่ายหญิงออกตัวแรงเกินไปว่าหยอกแต่ผู้บ่าวว่าซั่น
แม่น
เออทางหลังกล้องเพิ่นก็หยอกข่อยอยู่พี่น้อง
หลังกล้องเราให้บ้าเออ
เออหลังกล้องเพิ่นก็หยอกข่อยอยู่
คนบ่อายพี่น้อง
แต่หน้ากล้องแล้วเพิ่นสิยิ้มยิ้มมาแหละพี่น้องเอ้ย
ปิดเนาะ
อืม สาวน้อมพาแซบสาวน้อมพาแซบ
สบายดีจ้าพี่น้อง
สาวน้อมพาแซบอยู่ก็ข่อยดนๆเด้อ
อยู่จากปีหนึ่งไหม
เอออย่าเมื่อเด้อเว้าแท้
เมื่อบ่ได้ได้
ผัวเจ้าสิมาจมข่อยบ่ได้เด้ อืม
น้องเอ้ยหอบเครื่องมาซะ
เออมาซะมาอยู่น้ำสาวอ้นซะมันแล้วซะ
น้องบีมใหญ่ก่อน น้องบีมใหญ่ก่อน
เลยจังสิมาอันบอก
ผู้ดีเอามาคาเล่นอยู่นี่
น้องบีมใหญ่ก็มาอยู่ดนแล้วบัดนี้ อันนี้น้องบีมยังน้อย
เอามา
น้องรีบแน่
อยู่
เอามาคาเล่นอยู่พี่เด้อ
จ้าโอ้ทางคานนี่
งามบ่นอม
งาม
งามไปเลยงาม
มันต้องคาน
มากเลยเงินจะนี่มากแห้งอะไร
มักแห้งบ่
มากแห้งมันงามมันอยู่อเจาะแบบว่า
อยู่น้ำข่อยเด้อ อันนี้อยู่น้ำข่อยเด้อ
มันพอดีนะมันบ่น้อยมันบ่ใหญ่อะไรกัน
ยินมาละสาว
มาแท้
เออมาอยู่มาอยู่น้ำข่อยข่อยบ่เอาผัวเลยเด้
สูงก็งาม
ข่อยบ่เอาผัว
โอ้ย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 ผู้ใส่หมวกเงียบกริบเลยว่าเอาหัวเนี่ย
ตู้นะเปิดปลาไว้อยู่จ้ะตู้นะเปิดปลาไว้เลย
หยอกเดียวนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
บ่บ่เอาดอกอันนี้ก็คุยซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ชาร์จแบต
คุยคุยเล่นๆซื่อๆ
เฮ้ยบ่เอ้ยมันมาอีกแล้ว ฮะ มาอีกแล้วเที่ยงอีกแล้ว
อ้ายเบ้าหน้ากับมาอีกบังเอิญอีกแล้วพี่น้องโพดโพ
มาอีกแล้ว
มาจอบตลอดเนาะทางนี้เนาะ สบายดีพี่น้องแน่
โอ้ซื้อว่าป๋องเดียวพ่อ
โอ้ยเอากระบาลกระบาล พาเพิ่นไป เห็ดวัดบายดีทุกคน
สบายดีเออ นาบ่าวกันดุขยันเป็นพิเศษด้วยจ้ะ
พา โอเคเป็นมา
ขันมาขันโฮมโตกันกับสีม่วนคึกคืนแน่จักน้อยเด้อพี่น้องเด้อก็มีหยอกกันแน่เซลกันแน่เป็นของธรรมดาเนาะนาบ่าวเนาะ
เออ
อืม ผู้สาวบ่หยอกผู้บ่าวมันก็เบิดเท่านั้นแหละผู้บ่าวบ่หยอกผู้สาวมันก็แล้วเท่านั้นแหละ
บ่ได้เมียนพาจะเกลือแล้วเนาะ
เออถูกต้อง อืม
อะไร
เล่นมาได้เปล่า
มาเฮ็ดเวียกมานี่
เพื่อให้คลิปมันมีสีสันเด้อพี่น้องเด้อเฮาต้องเว้านัวหัวมวนในคลิปยังเป็นของธรรมดา
โอ้ เดี๋ยว ลงมา
โอ้ยทางนี้กระซิบยังกันเนาะ
กระซิบใจกระซิบเรื่อง
เออเออ
กระซิบยังกระซิบยัง
บอกมาหลายๆ
เออเว้าควันข่อยบ่
ก็บอกบอกคนเจ้างานเน้นหมดแล้ว
ข่อย อ๋อ
เพราะว่าเราฟังนะ
ข่อย
ที่ว่าเวทยัง
ข่อยสิจับมือซกแล้วยังวะยังวะ
เอาความจริงตัว
บอกความจริงกันแล้วจ้าพี่น้องความจริงเบามาหลายจ้า
น้าสาวมาอยู่น้ำข่อยนี่ข่อยบ่เอาผัวได้พี่น้องเอ้ย <laughs> น้าสาวเขามาอยู่ในข่อยนี่ ข่อยบ่เอาแล้วผัวนี่
เบามาบวช
สา สาวน้อมมาอีกนี่โอ้ยแฮงบ่เอาเลยบัดนี้
เห็นไก่มามาใกล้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 
บ่ข่อยอยากให้ซูมนะเพราะหน้าเรางาม <laughs> หน้าเรางาม
ไปแล้ว พอแจก อยู่วัดอัน
อ่า ผมต้องไปสองแผ่น
เรื่อย
ทางนี้ได้ยินจักสิวางไดเนาะ
ทางนี้มีแต่เฮ็ดเวียกแต่ยิ้มเนาะ
เห็นเรียกแล้วก็ยิ้ม
ๆอย่างเดียวเรื่องอารมณ์ดีอยู่ครับ
อะไรอารมณ์ดีเลย
มีความรัก
อ่าขายกันหลายเซลอีก
บ่ได้ข่อยสิข่อยข่อยสิเศร้าคุยเลยได้
อ้ายก็แซวอยู่
ฮะ
สิเศร้าแล้ว
โอ้
โอ้
โอนนะ
<laughs> มิดเลยว้าวคำเดียวโอ้แล้วก็มิดเลย
ลุงก็ได้เนาะโอ้ลุงก็
ลุงก็โอ้เลยลุงกัน
โอ้เลยอย่าเผาโอ้เขาก็เว่าหยอกไปสั่นแหละ
เบิ่งแมวข้ามาอ้อมอ้อมอ้อม
ฮะ
แมวข้ามาไปเบิ่งเด้อ
หมาค่ะแมว
เออมาข้าแม่
โอ้แมวค่ะหมาว่าสั่นพี่น้อง
อะไรได้ข้าไปแล้วมันเล่งมาก็เล่งแมวมานะพี่น้อง
เอาเห็ดยังนะเพิ่นหยอกกันได้พี่น้องเบิ่งไหม หยอกกัน นอนนอนก็นอนน้ำกันอีกไรอันอันแพนด้ากับแมวตัวนี้ค่ะพี่น้อง วิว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 
โอ้มันหมักเดียวเนาะ เจ๊หมวย
แพงกันพี่น้องมากับแมวแพงกัน หันหันหันมาอะไรนี่ มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมวยนะขายดีอยู่บ่
ปิ้ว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 
มวย ฮะ มาแพ้ใจ โอเคโอเค
เออของเขาส่งโฆษณาแล้วค่ะ เฟซบุ๊กกับอันนั้นค่ะ เฟซบุ๊กกับรถรถ เป็นอะไร
โอ้ยขยันขยันนะบ่าวข่อยโอ้ย แล้วแล้วบัดนี้พูนพูนพูนทางนั้นจักแม่นยังพี่น้อง เย็นกันเลยทางนั้น เป็นมือกล้องหันนะบ่าวมื้อนี้ก็อยากเว้าหลายเนี่ยเด้อ ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าคันเว้ายังผิดพลาดประการใดไปก็ได้
ไปเขากล้องร้ายก็ได้แล้วไปคืนได้รู้ได้เขา
โอ้ยสุเขินเถอะ หน้าตาคือกันคักเนาะกับน้องชาย ปานว่าเลขสิบเอ็ดวะ
คือการจะหลอกคนละแบบ
เออแต่รอคนละอย่างอยู่เบ้าหน้ารอกว่า <laughs>
ไม่ไม่ย่อไม่ย่อเอา
เจ้าก็รออยู่แต่รอคนละโบดคนละทรง
เก็บเอาไปนี่
ไปเฮานะ
เออ
โอ้ย
ซอยแน่ ซอยน้องชายเจ้าแน่หัน
เด้ให้บางหน้าเด้ปูไปไหน
เบ้าหน้ากับเห็ดน้ำมันนี่แหละนี่เจ้าคนเห็ดยังขี่ควากๆอยู่นี่
ได้อยู่เป็นยัง
เบิดมือเลยพี่น้องมื้อนี้
น้องเคยเจ้าว่าสิมาซื้อเบียร์ให้เจ้าคนนี้ ทางหนึ่ง
มันพี่น้องงัว งัวแดง เอ้าเพิ่นย่านอิหยังอะน่ะ เอ้าแล่นแล่นแล่นเลย ใช่ไหมเพิ่นย่านหยัง
เดี๋ยวก็เขาอยู่คนหาคนหูจักว่า
หมดแดงกัดมาจาก <laughs> ไปพุ่นแล้วพี่น้อง โห ไปพุ่นเลย สงสัยหมดอยู่ในหันอยู่
เรื่องเกี่ยวกัน เป็นหนังนะ
รถ โตโยต้า
เอา โอเคพี่น้องงานมือที่สองพี่น้องทูกโด มือแล้วนะนาหกสิบพี่น้องเลย นาหกสิบ เอาขังในเฮือนโถงเฮือนใหญ่แล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องไปก่อนมีเท่านี้เลยพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อหวัน tks แต่ก็ช่องน้องนัดพ่อหวันแม่หน่อยโอเคบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายมานะโอเคโอเคคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง